คืออย่างพี่ที่เขาสวดมนต์แล้วเขาได้ผลเขาบอกว่าคำพูดหลวงตาที่ว่าพอใจเราดีทุกอย่างในชีวิตก็จะดีตาม
อ้าว ใจดีคลื่นที่ดีเข้ามาที่เราอ่ะ คนใกล้ๆเรารู้สึกจังดีเลยไง
อืมเจ้าค่ะ
ใช่ไหม เหมือนแฟนเราอ่ะ ถ้าเราอารมณ์ไม่ดีอ่ะถามว่ามันจะอยู่อยากอยู่ใกล้เราไหม
ไม่เจ้าค่ะ
ถ้าอารมณ์เราดีอ่ะ
เขาก็อยากอยู่ใกล้
ถูก
อืมสาธุหลวงตาเจ้าค่ะเราสามารถทำใจดูดซับได้ไหมคะ
ใจดูดซับ ได้นะถ้ามี ถ้าเคยมี
มี
ถ้าเคยบันทึกไว้ถ้าเคยทำไว้เนี่ยมีนะ
ใจดูดซับนี่คล้ายๆกับหลวงตาไหมคะ
หลวงตาใช้ บารมีโพธิสัตว์นะฮะ คือโพธิสัตว์เนี่ย ทุกองค์อ่ะ ท่านท่านยังเกิดอยู่เนี่ยทรัพย์ท่านเยอะมากนะฮะ เพราะท่านไม่ได้ใช้ไง โพธิสัตว์ไม่ได้ใช้ทรัพย์นะ
ค่ะ
โพธิสัตว์ทุกองค์ได้เกิดพอท่านเกิดท่านก็ทำบุญแล้ว
ค่ะ
หรือท่านบวชหรือเป็นนักบวชอะไรเนี่ยท่านก็เอา เอาชีวิตที่บวชนะ อาศัยอาหารเฉยๆท่านไม่ได้เกิดมาเสวยบุญนะ
เจ้าค่ะ
ท่านเอาไปรวมชาติเดียวลองลองคิดดูท่านเยอะไหม เราก็ขอท่านมา
ขอท่านเป็นลูกศิษย์ท่าน
ถูก
หลวงปู่
ขอท่านมาเพื่อเอานามธรรมมาเป็นประโยชน์
เจ้าค่ะ
ส่วนหนึ่งแล้วเอามาใช้ไง
เจ้าค่ะ
เอา ใช่ไหมล่ะส่วนหนึ่งก็เอามาใช้อย่างหมอเนี่ยส่วนหนึ่งก็เอามาใช้
ใช่เจ้าค่ะ เจ้าค่ะมาต่อยอด
ใช้เรื่อง สารพัดเรื่องเรื่องบริการ
อิฐหินปูนทราย
ถูก
เจ้าค่ะวิธีการอ้อนหลวงปู่
โพธิสัตว์ทุกองค์อ่ะเราต้องน้อมฮะ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่องค์เดียวแต่ถ้าน้อมลงหลวงปู่เนี่ยมันจะมาทุกองค์ เพราะทุกองค์เขาเขารอหลวงปู่อยู่ไง ท่านอธิบายเรื่อง พุทธะ หรือพุทธเจ้าเนี่ยพระอรหันต์ เองไปขอท่านได้ไหม ไม่ได้ฮะ เพราะท่านรวมเป็นหนึ่งแล้ว ขออย่างเดียวคือไม่เกิด ตามทางที่ท่าน ไม่เกิด ถ้าไม่เกิดก็ไปนั่นน่ะไปพุทโธนั่นน่ะ
เจ้าค่ะหลวงตาเจ้าค่ะพระอรหันต์ที่ท่านบรรลุไปแล้วบรรลุนิพพานไปแล้วท่านสามารถกลับมาสอนศิษย์ได้ไหมเจ้าคะถ้าเราปรารถนา
ถ้ามีความผูกพันอธิษฐาน เคยรับปากกันเข้ามาอยู่นะเฉพาะองค์นี้นะ แต่ถ้าองค์ก่อนนะมาไม่ได้แล้วมันเปลี่ยนละ เปลี่ยนพุทธะไปแล้ว
เจ้าค่ะหมายความว่าลูกศิษย์ของพระอรหันต์กับลูกศิษย์ของพระโพธิสัตว์ลูกศิษย์ของพระโพธิสัตว์มีปริมาณมากกว่า
มากกว่าเด้
อืมเจ้าค่ะหลวงตา
พอท่านไม่เกิดหมดแล้วนะ ลูกศิษย์ พุทธะท่านไม่เกิดหมดแล้วไง ให้เหลือที่เราที่นั่งอยู่เนี่ย จะไปไหนดีตายแล้วจะไปไหนจะเกิดเลยหรือไม่เกิดนะ หมอลองคิดแล้วนะเวลาตายจะไปไหนจะเกิดเลยหรือไม่เกิด
ตอนนี้หนูขอแค่เข้าประตูสู่พระโสดาบันเจ้าค่ะหลวงตา
โอ้สาธุ
ณตอนนี้แต่
ไม่ลวดเลยล่ะ
ไม่เจ้าค่ะหลวงตา
ทำไมอ่ะ
หนูเป็นคนที่ทำงานมีขั้นตอนมีระบบ
อ๋อรอภาษีเหรอ
เจ้าค่ะพออธิษฐานชาตินี้ขอได้พระโสดาบันแต่พอทันทีที่เรารู้แล้วว่าเราได้เราก็จะ
รอภาษี
ปฏิบัติให้ยิ่งยวดขึ้นไปเจ้าค่ะ แล้วก็อาจจะรอพระศรี กลับมา
อ๋อ
หลวงตาเจ้าค่ะการที่เรารวมบุญทำบุญพระป่าหรือว่า รวมบุญทุกอย่างที่ทำกับหลวงตามา
แล้วเรื่องของทานนะ
เจ้าค่ะ
ทานที่ออกไปมันกระจายตามทั่ว การให้ทานนั้นบอก คนให้ตั้งใจให้คนรับ ไปต่อทานมันก็ทานมันก็ต่อไปเรื่อย ต่อไปทำอะไรอ่ะไปสร้างพระไปโน่นนี่นั่นคนที่ทานมันก็ต่อไป มันกระจายกระจายบุญให้เรา
อืมสาธุ
เหตุมันมาจากเรา ให้ทรัพย์
เจ้าค่ะ
ให้ท่านไปทำเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ให้ทรัพย์ ให้ท่าน เอาเป็นประโยชน์ส่วนตนเนี่ยมันมันมันก็ไม่กระจาย คือมันได้บุญนะนะทานนะทำไงก็ได้บุญ
เจ้าค่ะหลวงตา
แต่บุญจะกระจายหรือจะหยุดแค่นั้นเองอะ
หลวงตาเจ้าค่ะระหว่างการที่เราอ่ะคิดอยากขึ้นทำผ้าป่าขึ้นมาเองกับการที่ต้องมีคนมาเข้าฝันหรือมีคนมาบอกอย่างเงี้ยค่ะ มันมันเหมือนกันบุญมันเหมือนกันไหมเจ้าค่ะหลวงตา
มันก็มีพวกอ่ะเราทำคนเดียวไม่ได้ท่านบอก ต้องชักชวนพวกที่รู้จักกัน มาทำ
การที่มีพวกนี่สำคัญอย่างไรเจ้าค่ะหลวงตา
มาสำคัญได้ยังไงเราเกิดคนเดียวได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
บางวิญญาณนี่ต้องรอนะ รอญาตินะรอพวก เพราะมันในอดีตไม่เคยมีอ่ะ กรรมตัวเองก็ดีมั่งไม่มีมั่งนะมันก็ต้องรอเออถ้ากรรม ที่ดีมีมากๆเนี่ยมันก็สามารถกำหนดได้ไง
เจ้าค่ะหลวงตาเจ้าคะทำไมพระโพธิสัตว์ถึงมักเกิดกับครอบครัวที่ยากจนยากไร้
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอบไม่ได้ฮะ คือโพธิสัตว์ต้อง มารับกรรมในเมืองมนุษย์นะฮะ ท่านปิดอบายภูมิท่านเวียนบนอย่างหลวงปู่เนี่ย อายุท่าน เด็กๆพ่อแม่ท่านก็โดนโจรฟัน ปล้นแล้วฆ่าตายหมดเลยแล้วนะ ประวัติท่านนะ นี่ท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เยอะแล้วนะ
เจ้าค่ะหลวงตา
ท่านอธิบายบอกโพธิสัตว์ท่านปิดอบายภูมิ ท่านเวียนบนแต่กรรมที่ท่านทำในโลกมนุษย์นะมันต้องใช้ อย่าไปฆ่าเขาอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าทำอะไรก็ตามอ่ะ ถึงปิด ยังไงก็โดน เหมือนเหมือนครูบาศรีวิชัยอ่ะ มันก็เหมือนพ่อปานเหมือนหลวงพ่อทั้งหลายแหละ เหมือนบางองค์อ่ะเกิดมาก็ป่วยอยู่งั้นอ่ะ แต่ก็สร้างบุญ <laughs> เพราะท่าน ท่านปาณาติบาตมา ในอดีต
เจ้าค่ะหลวงตาคะถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยออดๆแอดแอดการทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์การอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่เจ็บป่วยอาพาธอยู่ตามโรงพยาบาลวัดเนี่ยจะช่วยเป็นการแก้กรรมหรือว่าเปลี่ยนกระแสของกรรมให้เบาบางได้ไหมคะ
อืมส่วนเดียวนิดๆหน่อยๆถ้าเราสวดมนต์เนี่ยจิตเรา นำพุทธมนต์นำจักรพรรดิหรือหลวงปู่มาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุ มันก็แทงไปที่เศษกรรมเราด้วย เพราะเรานำคลื่นที่เยอะนะมาที่จิต มันก็ไปเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนคลื่นของที่ไม่ดีที่เราทำที่ทำไว้ในอดีตนะคือพลังงานมันเยอะ แต่ถ้าเราไปถวายพระหรืออะไรเนี่ยคือมันทาน
ก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ของทาน
ถูกทานวันนี้คือต้องไปรับข้างหน้าโน่นนะ
เจ้าค่ะ
แต่สวดมนต์รับเลยนะ
รับเลยหมายความว่าไงเจ้าค่ะหลวงตา
สวดเนี่ย รับเลยรับกรรมเลย
รับกรรมเลย
ใช่ กรรมดีรับไปเลยไงถ้าสวดนานๆเข้าเอา มันห่างจากกรรมไม่ดีห่างจากกรรมดีหมดเลย
เจ้าค่ะหลวงตาคะหลวงตาว่าคนที่สวดมนต์น่ะจะจะมีจิตสว่างแล้วก็กายของเขาก็จะสว่างจากภายใน
ถูกมันทำยากนะฮะ
เราจะทำยังไงให้เราทรง
สวดมนต์เนี่ยมันทำยากนะไม่ใช่ทำง่ายๆ
ความสว่าง
แต่ทานนี่ง่ายไงหมอบอกใครก็ได้ ทานช่วยกันหน่อยนู่นนี่นั่น
เจ้าค่ะ
แต่สวดมนต์เนี่ยยาก
สาธุ
สวดยังไงให้มันชินโน่นนะ ตัวสวดมนต์เนี่ยมันเป็นกระจายธรรมะไปไกล ท่านบอกเองอยู่กับพระเนี่ย สวดมนต์อยู่กับพระเนี่ยท่านว่า โอ้ถ้าเอง เอาชาตินี้นะว่า มันไปไกลหลายกลับข้างหน้าหนวดท่านบอก
เจ้าค่ะ
มันยาวมันจะสั้น ถ้าการให้ทานนี่นะ แล้วเองไม่ทำอย่างอื่นเลยเนี่ยเกิดมาเองรวยในชาติข้างหน้านะ เองก็ลืมเหมือนคนในยุคนี้ไหมนะ คนรวยถามว่ามันจะมาสวดมนต์ไหม
ไม่มีเวลา
<laughs> โธ่ ถ้าเองทำตอนนี้นะเองรวยนะอนาคตนะ ยังไงเองก็ทำเพราะเองชิน
เจ้าค่ะ
เองต้องทำเตรียมตัวตายไง
หลวงตา หลวงตาเคยจ้างให้เด็กสวดมนต์อย่างนี้คนรวยเขาก็สามารถจ้างให้คนสวดมนต์ได้เหรอคะหลวงตา
มันคิดออกไหมล่ะ
อ๋อ
มันคิดไม่ออก
หนูขอถามตรงๆการจ้างให้คนสวดมนต์ก็เหมือนกับที่พวกเราได้รวมกันทำพระป่าในวันนี้
ถูก
โอ้สาธุ
คือหลวงพ่อสมัยก่อนท่านจ้างเด็กสวดมนต์อยู่แล้ว ตอนที่ไปอยู่กับท่านท่านเล่าให้ฟัง ตอนที่หลวงตาอยู่ถ้ำเนี่ยหลวงตาก็อยู่ข้างบนของเขาโน่นน่ะหลวงตาก็จ้างเด็กมาสวดข้างล่าง ศาลานะแต่ต้องสวดให้ได้ยินนะ
เจ้าค่ะ แน่น
ใครสวดดังก็ยี่สิบมั่ง
อืมเจ้าค่ะ
ห้าสิบมั่งแล้วแต่
เจ้าค่ะ
ทีนี้เด็กทุกวันนี้ที่สวดนะ มันไม่เกเรนะ
อ๋อสาธุ
มันเป็นคนดีนะ
เจ้าค่ะ
แล้วมันก็สวดต่อไปเรื่อยๆไง
ค่ะการที่จ้างเขาตัวเขาเองคนที่รับจ้างสวดเขาก็ได้บันทึกบุญ
ถูก ถูก
ส่วนเราเป็นเจ้าของทานก็ได้บุญ
ถูก
อ๋อ
เนี่ยอย่างอย่างเขาเนี่ย สร้างบารมีโดย โดยวิญญาณเนี่ย มันมากกว่าสร้างหมอสร้างอีกว่า
อืม
งงไหม
อืม
ได้มากกว่าที่หมอสร้างเนี่ย
โอ้โห
หมอสร้างเต็มแผ่นดินเนี่ยหมอได้บุญเท่าไหร่ล่ะ สองพันปี
สองพันปี
และไอ้วิญญาณที่เขาไป ไปแผ่ที่มันไปเกิดเนี่ย เขาแผ่เรื่อยๆเนี่ยมันมากขึ้นขนาดไหน วิญญาณพวกเนี้ยมันจะไปกับเขา เพราะมันโลกทั้งสามมันมีไม่มีอะไรมันมีมนุษย์มีข้างบนข้างล่างแค่นั้นเอง
เจ้าค่ะ
เอออย่างไหนมันได้ยาวกว่ากันเอา ที่น่าดีๆวิญญาณที่เพราะว่า
ก็ วิญญาณเจ้าค่ะ
มันมีความ มันจำได้แม่นนะเพราะมันเป็นทุกข์เป็นร้อยปีพันปีแล้วมันเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วไม่ใช่ดวงเดียวเอออย่างแถบยุโรปเนี่ย มันฆ่ากันแล้วฆ่าอีกวิญญาณมันสะสมอ่ะ แค่เขาไปปรับเนี่ยเขา
เจ้าค่ะ
อนาคต เขาเป็นใหญ่แน่นอนนะ
อืม
เกิดข้างหน้าเป็นใหญ่แน่นอนอาจจะใหญ่แถวนั้นก็ได้
เจ้าค่ะหลวงตาคะวิญญาณจำชื่อเราได้ อย่างที่อธิธรรมบอกว่าวิญญาณมาตาม
ชื่อเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกภพทุกชาตินั่นแหละแต่จิตเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ อืม
ชื่อมันก็เรียกมาเห็นเห็นรูปเราเนี่ย เขาก็ คนโบราณเขาจะตั้งชื่อตามตามรูป ยายดำยายแดงเนี่ยก็จะ
ค่ะ
<laughs> ยายเขียวเนี่ยมันจะตามชื่อเขา
ยายสั้น
ใช่ไหมล่ะเวลามันตายไปแล้วมันก็ไม่มีแล้วยายดำยายแดงอ่ะ <laughs> จากข้างหน้านะอาจเป็นแค่สวยอาจจะ ชื่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ
เจ้าค่ะหลวงตา หลวงตาคะแล้วอย่างพี่เขาจะต้องเดินทางประเทศไทยยุโรปตลอดเวลาแล้วตอนนี้
ดีมากเลยเดินทางไปไหนก็แผ่ที่นั่นไง
ค่ะหลวงตาแล้วตอนนี้
โอ้ ก็โชคดีนะ
ตอนนี้มันก็มีข่าวสงครามบ้างข่าวเครื่องบินตกบ้างอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
มันไม่ไปไหนหรอกนะ มันน่ะมันจะมาเกาะเราอย่างที่กิน เห็นเราสว่างเมื่อเกาะแล้ว
เจ้าค่ะเราจะทำยังไงให้เดินทางไปไหนให้ปลอดภัยทุกสถาน
หลวงปู่อย่าให้หนูมีอาการนะ หนูจะสวดหนูจะแผ่ตลอดบอกเลย รวมรวมกำลังจักรพรรดิรวมบารมีหลวงพ่อรวมโพธิสัตว์ทุกองค์น่ะผ่านรูปลักษณ์หนูเนี่ยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ผ่านรูปนาม แผ่ไปเลย แล้วก็สวดไปด้วย ทำทำแค่นี้ก็รวยแล้วละหมอ
โอ้สาธุ
หลวงตาก็หลอกให้คนทำอย่างนี้บางคนก็รวยนะ
ค่ะ
จากที่ไม่มีอะไรก็มีรถมีอะไรไปไม่หยุดแล้วแต่นี่บางบางคนน่ะ คนไปคนเดียวด้วย ไม่กลัวด้วย มันเพลินนะไปแล้วรู้สึกเรามีเป็นผู้มีประโยชน์นะเราเนี่ยเป็นผู้มีประโยชน์ เราสามารถจะนำพลังงานคือผู้นำ นำขึ้น ที่ดีในโลกเนี่ยมาที่เรา แล้วก็แจกไปให้มนุษย์สัตว์วิญญาณ เออเราจะภูมิใจไหม
ภูมิใจไหม
อ่า เราก็ยิ้มยิ้มไปแล้วก็สวดไป แล้วก็แผ่ไปด้วยไง
ค่ะ เคยเคยมีอยู่ที่นึงค่ะ ที่เหมือนสนามฟุตบอล stadium อะค่ะ เราไปสวดมนต์ด้วยกันประมาณสี่คน แล้ว แต่ว่าวันนั้นฝนตก เราก็ไม่สามารถออกจากรถได้ ก็เลยนั่งสวดกันข้างในรถ แล้ว มีมีเพื่อนบางคนเขาสัมผัสได้ว่าคือเขาจะเห็นภาพเก่าๆที่ที่ที่ย้อนมาค่ะ จะเป็นคือคนที่ไปดูฟุตบอลก็จะแต่งตัววัยรุ่น ทำผมใส่ใส่เจอร์ซีใส่ใส่ชุดอะค่ะ แล้วเขาก็ มาลากมาลากพวกเราสี่คนไม่ได้อยู่ในรถนะคะเขาเขาเอาเราสี่คนไปไว้ที่สเตเดียมเลยค่ะ แล้ว พอสวดจบ คือทุกคนคือจะมีเขาจะมาเคาะประตูค่ะ เขาจะบอกว่า thank you ก็หมายความว่าขอบคุณนะคะ
ถูก
เรื่องจริงใช่ไหมคะแต่ได้ยินทุกคนนะคะคือเคาะก๊อกก๊อกสามทีแล้วบอกว่าขอบคุณแต่พูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ถูก ถูก ถ้าทำไปเรื่อยมันจะสัมผัสอยู่ คนที่ไม่เคยสัมผัสไม่มีรู้สึกอะไรเนี่ย ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยสัมผัสทุกคนแหละ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เคยไป ไปในโบสถ์อะค่ะโบสถ์เป็นหลายร้อยปีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เทวดาคือคือของพระเจ้าของเขาอะค่ะ
ใช่เทวดา
เทวดานางฟ้าค่ะเขาเขาจะมาพูดกับพวกเราว่า เราไปสวดจักรพรรดิในนั้นแล้วเทวดาก็จะมากางปีกคือปกป้องคุ้มครองพวกเรา
ใช่ ถูก
แล้วเขาบอกกับเราว่า ทำไมพวกเธอใจดีจังมีเมตตาจัง แล้วเขาก็คือขนาดรูปภาพที่อยู่ในในข้างฝาค่ะ คือเขาออกมาเลยค่ะตั้ง
ยังเคลื่อนไหว
ค่ะพวกเราเดิน
คือนามธรรมอ่ะ
ค่ะพวกเราเดินเข้าไปนะคือเขาต้อนรับเลยคืออย่างเอ่ออย่างที่หลวงตาพูดนะคะว่าศาสนาทุกศาสนาสื่อกันด้วยใจค่ะใช่ไหมคะ
ถูก ถูก
คือ เขาไม่มีมีแต่มนุษย์เนี่ยค่ะมีแต่มนุษย์เรานี่แหละค่ะที่แบบแบ่งแยกศาสนาใช่ไหมคะ
ถูก
เมื่อก่อนนี้เพื่อนเขาถือคริสต์แล้วเราถือจักรพรรดิเราก็จะแบบไปไปตามหลุมศพบ้างอะไรบ้างแล้วเขาก็เขียนเขียน inbox มาบอกว่าทำไมเธอทำอะไรน่ากลัวจังเลยเดี๋ยววิญบ้านเธอก็จะมีแต่วิญญาณอะไรเงี้ย แต่แต่เราก็ไม่ได้โกรธอะไรเขานะคะแต่คือแต่จริงๆแล้วโลกแห่งความโลกของวิญญาณค่ะเขาไม่ได้แบ่งแยกเลยใช่ไหมคะหลวงตาคือเขามาโมทนาบุญกับเราเขาดีใจเลยค่ะที่เราไป
ไม่ เขาอยู่ด้วยบุญนะ
ค่ะ ดีค่ะขอบคุณค่ะหลวงตาก็เหมือนที่หลวงตาพูดนะคะว่าทำได้ยืนเดินนั่งนอนทุกวันทุกวันนี้มีอาชีพเป็นแม่ค้าแต่ก็มีความสุขมีความพอใจที่ทุกวัน
ถูก
คืออยากสวดมนต์กับหลวงตาจะฟังธรรมเมืองนะทุกวันจะรอแบบ อยู่ที่โน่นก็ห่างกันหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงก็ ช่วงบ่ายอะค่ะ ก็จะสวดมนต์กับหลวงตาไปเรื่อยค่ะทุกวัน
ช่วงบ่ายพอดี ดีฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเราสวดพร้อมกัน เราก็มีสายใยต่อกันไง ถ้าเราเห็นเวลาเราสวดตอน หกโมงเวลาตอน หกโมงเช้าหรือหกโมงเย็นเนี่ย ถ้าเราเห็นละ มันจะเป็นใยแมลงมุมไปทั่วโลกอ่ะ มีคนสวดทั่วโลกอ่ะ ตรงไหนสวดมันก็จะสว่าง วัดไหนสวดมันก็สว่าง ศาสตร์ตรงนี้หลวงพ่อท่านสอนตั้งแต่ฝึกกับท่าน ท่านให้สัพเพดูกรุงเทพด้วยนะ กรุงเทพเนี่ย บางที่ก็สว่างโดยตามวัดนะสว่างรูปลักษณ์ของพระ ผู้ที่ทำกรรมฐานพวกที่มัวมัวสลัวพวกที่เทา คือ คือไม่ดีอะ ทุกจังหวัดตอนนี้ ขึ้นไม่ดี มากกว่าขึ้นดีนะฮะ คือในโลกเราเนี่ยตอนเนี้ยเทาๆนี่มาก ขาวๆใสๆไม่ค่อยมี มีเทามีมัวมัวแล้วก็มีดำ มันก็จะเกิด เหตุการณ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย มันจะมี ที่เราเห็นเนี่ย มีภัยธรรมชาติมีโรคระบาดมีมนุษย์ฆ่ากัน มีภัยทั่วๆไปเพราะนั้นสวดมนต์เนี่ยเป็นตัวป้องกันพระเนี่ยอย่าไป หลวงพ่อท่านบอกอย่าไปถอด เพราะพระนี่สว่างไง อย่างน้อยๆถึงเองไม่สวดเนี่ยพระก็ป้องกันเองได้เยอะ จากเองจะตายเองก็ข้างเหลืองนั่นแหละทั้งหมด <laughs> คือคือไม่ตายอ่ะ <laughs> ขนาดไม่สวดนะ <laughs> ถ้าเองสวดเนี่ยเองปลอดภัยแน่นอนท่านบอก มีคนเชื่อไหมนั่งอยู่เนี่ย ถ้าไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์หลวงพ่อท่านบอกไว้ <laughs> ถ้ายังไม่เชื่อต้องพิสูจน์สวดแล้วต้องมีประโยชน์ ถ้าถ้าถ้าไม่มีประโยชน์อะไรข้าไม่บอกให้เองสวดหรอก เองสวดไปเรื่อยๆเนี่ยพอกำลังมันมากขึ้นเนี่ยเองจะรู้ว่าจะเกิดไม่เกิดไอ้เรื่องเกิดไม่เกิดไม่สำคัญหรอก มันอยู่ที่กำลังใจ กำลังใจกำลังบุญที่เราทำทุกวันเนี่ย มันตัดภพชาติได้เลยท่านบอก